หมูทอดอร่อยจ้าไม้ละ10 บาทครับพี่อร่อยนะ
วันหนึ่งร่วมพันไม้เนี่ย
หมูทอดอร่อยจ้าไม้ละ10 บาท
สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะผมอยู่ที่เซียร์รังสิตนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมพาทุกท่านมาดูนี่เลยนี่ นะหมูทอดนะหมูทอดเจ้านี้ไม่ธรรมดานะครับคือ การทอดของเขาเนี่ยนะไม่ธรรมดาแน่นอนร้านนี้นะครับคือเขาทอดถึง9หม้อนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับหมูทอด9หม้อนะครับนี่เราก็ทอดไม่หยุดเลยนะ สนนราคานะก็นี่นะครับมีหมูทั้งหมดหมูทอดทั้งหมด3มี3รสนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีรสอะไรบ้างนะครับก็ขาย ไม้ละ10 บาทนะครับแต่ว่าไม้ใหญ่มากเลยเนี่ยให้เห็นตรงนี้นะ ไม้บิ๊กๆเลยนะครับเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ข้าวเหนียวไหมครับ ข้าวเหนียวสองถุง ข้าวเหนียวไหม
นี่นะร้านนี้ผมเข้ามาเจอนะคนลุมมากเลยนะครับทอดไม่ได้หยุดเลยเดี๋ยวสวัสดีพ่อค้าก่อนพ่อค้าสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ นี่มีอะไรบ้างหมูตรงนี้
มันจะมีสามชั้น
อันนี้เป็นสามชั้น
ใช่ครับ
เอ๊ะสีขาวๆนี่หมักอะไรเอ่ย
อันนี้ก็
เป็นนมอ่ะ
พี่เขาใส่มา ก็ผสมมา
<laughs> เป็นสูตรของทางร้านอันนี้คือหมูสามชั้นอันนี้เป็น
ใช่ครับ อันนี้เนื้อล้วนไม่เผ็ด
อันนี้ เนื้อล้วนไม่เผ็ดอันนี้เป็น
เนื้อล้วนเผ็ด
เนื้อล้วนเผ็ดนะก็มีทั้งหมด3รสนะครับแล้วก็ทอดในหม้อกันตรงนี้เลย นี่นะเดี๋ยวเรามาดูการขายของเขาก่อนนะครับก็ จะมีเป็นไม้ละ10 บาทนะครับ
เรียบร้อยกี่ไม้
เอาไหนวันนี้นะ วันนี้ มีเผ็ดด้วย
นี่นะครับ
อันนี้กี่ไม้ครับพี่
สามไม้อันนี้ค่ะ
ไม้ละ3 ไม้นะ
ลาบรสไม่เผ็ด
นี่นะครับสั่งได้เลยนะครับเอากี่ไม้บอกได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับไม้ใหญ่ๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาหมูสามชั้นสามไม้ค่ะเอาไม่เผ็ดสองเผ็ดสองมีข้าวเหนียวด้วยเหรอคะ
นี่นะไม้ละ 10 บาทนะครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ไม่เคยเอาสองค่ะข้าวเหนียว
อันนี้สาม
สามจ้ะ อันไม่เผ็ดสองเผ็ดสอง
เจ็ดสอง เจ็ดสอง
ค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวสอง
เจ็ด
เอาข้าวเหนียวสาม
80 บาทครับ
เอาเผ็ดสองไม่เผ็ดหนึ่ง
ไม่เอาไหนมาครับ
เอาเผ็ดสองไม่เผ็ดหนึ่ง
สองไม่เป็น
นี่มาแล้วนี่นะครับ
หมูทอดอร่อยจ้าไม้ละ10 บาทเลย
ไม้ละ10 บาทนะครับเอากี่ไม้บอกได้เลยนะจ๊ะ <laughs> ไอ้อันนี้ ขึ้นมาแล้วนี่ร้อนๆเลยนะครับอันนี้เป็นแบบ3ชั้นนะครับใช่ไหม3ชั้นนะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปบุกหลังร้านกันไปดูกรรมวิธีการทอดของเขากันนะครับ ตัวไหนขายดีสุดอันนี้
นี่เลยสามชั้นครับ
ตัว 3ชั้นตัวนี้เลยนะ คอลลาเจนใครๆก็ชอบ <laughs> นะ
ไม้ใหญ่ด้วย
ไม้ใหญ่ด้วยนะอันเนี้ยของโปรดเลยนะครับมีหมูติดคอลลาเจนติดมันนิดหน่อยนะโอ้ยอร่อยมาก
หมูทอดอร่อยจ้าไม้ละ10 บาทจ้า
อันนี้จะเป็นทอดแบบเป็นพริกใช่ไหม ต้องแยกกระทะเลยป่ะ
ต้องแยก
หรือว่าพริกไม่พริกทอดรวมกัน
แยกก็ดี
แยกก็ดีนะ ก็คืออันนี้จะเป็นแบบไม่เผ็ดถูกไหมอันนี้จะเป็นแบบเผ็ดนะครับ
ใช่
เดี๋ยววันนี้ใช้ไปทั้งหมดกี่หม้อแล้วเนี่ย
8 หม้อ
ผ่านไป8หม้อแล้ว <laughs> ยังเหลืออีกหม้อป่ะเนี่ย
เรือ
เหลืออีกหม้อยังไม่ได้ลงใช่ไหม รอบหนึ่งใช้เวลานานไหมในการทอด
ก็ถ้าไฟแรงก็ประมาณ นาที2 นาที
นาที2นาทีก็สุกได้กินได้อร่อยแล้วนะ
บางทีก็ไม่ถึงไฟแรงจัด
บางทีก็ไม่ถึงนะแป๊บเดียวสุก <laughs> แล้วก็อันนี้ของที่ร้านมีจะส่งทั่วประเทศนะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วกัน นะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะจะเอาไปทำเป็นอาชีพหรือว่าจะเอาไปเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่นะครับก็
เข้าไปเพจหมูทอดสามรสเลย
มีเพจเข้าไปที่เพจหมูทอดสามรสนะครับ
เฟซบุ๊ก
ก็เดี๋ยวผมทิ้งทั้งเพจทั้งเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะ
บาทเท่ากันนะครับอร่อยครับ ไม้ละ10 บาทจ้า
อย่างนี้สุกแล้วนี่นี่นี่ แบบน่าทานน่าทานอันนี้เป็นแบบเผ็ดนะครับ
สามรสเนี่ย
อันนี้เป็นสามรสนะอร่อยไม่ง้อน้ำจิ้ม
ต้องเลย
<laughs> นี่นี่ให้ดูโอ้โหนี่นะแบบ ถูกใจมากนะครับ แล้วอันนี้เป็นแบบไม่เผ็ดนะ นี่นะโอ้โหนี่แบบน่าทานน่าทาน นี่นะครับแล้วก็อันนี้ต่อไปเป็น เอาเผ็ดลงก่อน
นี่สามชั้นนี่ก็เหนียว หมูทอดอร่อยครับไม้ละ10 บาทเลยจ้า
สแกนได้ครับ
นี่นะครับ
ข้าวเหนียวหมดแล้วครับพี่ เอาไหมครับ
แล้วตอนนี้ข้าวเหนียวหมดแล้วนะ นี่นะขายดีทอดไม่ได้หยุดเลยนะครับ
20 บาท 20 บาทนะ
นี่นะเลือกได้ด้วยนะครับชอบไม้ไหนนะรักไม้ไหนหยิบ ไปได้ตามใจชอบ
ไม้ไหนหยิบได้เลย
นะครับ เนี่ยด้านหลังก็นี่เลย ทอดไม่ได้หยุดเลยถ้าเกิดใครสนใจนะ จะ สั่งไปขายนะครับหรือว่าจะไปงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับก็นี่เลยในที่เพจนี้เลยนะเพจตามนี้เลยใช่ไหมหมูทอดสามรส
ตามนี้เลยครับผม
นี่ตามนี้เลยนะครับชื่อเพจนะครับ
เอากี่ไม้ครับพี่ หมูทอดอร่อยจ้าไม้ละ10 บาทเลย
มีน้ำหมัก ขายได้
มีน้ำหมักขายด้วย ถ้าเกิดใคร อยากได้น้ำหมักเอาไปหมักเองก็ได้ใช่ไหม ก็ติดต่อมาตามเพจได้เลยนะครับ
ครับไม้กี่ไม้ครับพี่ ครับนั้น4 ไม้นะครับ
น้ำหมักนี่มีทั้ง3รสเลย
ครับผมครบเลยครับ
นะครับอ๋อมีครบเลยนะ3รสนะครับ
ต่างกันไหมครับสองต่างกันครับมี3ชั้นในรสไม่เผ็ด
อ๋ออันนี้สามชั้น
อันนี้เป็น3ชั้นฝั่งนู้นจะเป็นเนื้อล้วนแล้วก็เป็นรสเผ็ด
อันนี้ ในรสไม่เผ็ด ครับผมเป็นรสเผ็ดครับ
นะครับ นี่อันนี้จะเป็นรสเผ็ดนี่ประมาณนี้
ข้าวเหนียวหมดแล้ว
ข้าวเหนียวหมด
ข้าวเหนียวหมดเกลี้ยงแล้ววันนี้
หยิบไปเลยครับ สี่ไม้
นี่นะร้อนๆกันเลยนะ
พ่อร้อนมากเหลือจะเผ็ดอ่ะ
40
เอา
ครับเพื่อนพี่
เอาอันนี้ค่ะ
สามชั้นอยู่ไหมพี่ ไม้เลย ไม้
นี่นะ
ครับผม
อันนี้มันเผ็ดเหรอคะ
ครับผมเผ็ดไหมครับ
ใช่ครับผมได้ล้วนเผ็ดครับ
อันนี้6อันนี้3เป็น9 9 4
นี่นะเลือกได้เลยนะครับ
นะครับ
นี่แล้วก็อันนี้โอ้ด้านหลังนี้ก็ยังไม่หยุดทอดเลย
ทอดไม่ได้เลย
หยุดไม่ได้นะหยุดไม่ทัน ไอ้ตอนนี้หน้าร้านคนเต็มหน้าร้านเลยนะครับ
เลยครับผมเลือกได้เลย
นี่เลือกได้เลยนะครับ
เอาอย่างละสอง
พี่ นี่
40 บาทครับ
ข้าวเหนียวหมดนะครับ
นี่อันนี้สุกแล้วใช่ไหมนี่นะ
หมูทอดอร่อยจ้าไม่ต้อง10 บาทครับผม
นี่นะครับ อันนี้เป็นแบบ เนื้อล้วนนะ เนื้อล้วนไม่เผ็ดนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเผ็ดอยู่นี่ นี่ซูมลงหม้อนี่ใกล้สุกยัง
นิดนึง
อีกนิดนึงนะ
หมูทอดอร่อยจ้า มีสามชั้นเนื้อล้วนไม่เผ็ดเนื้อล้วน หมูทอดอร่อยครับไม่ต้อง10 บาทเลย รวมเลยได้ไหมครับ
นี่นะขึ้นปุ๊บลงต่อปั๊บเลยอันนี้จะเป็นแบบ เผ็ดนะครับ
นิดนึง
เผ็ดนิดนึงนะ
หมูทอดอร่อยจ้าไม้ละ10 บาทเลย
นี่สำหรับ ใครชอบแบบ แซ่บๆนะอันนี้แถมความแซ่บให้ด้วยนะอร่อย ลงตัวนะครับมีเผ็ดหน่อยๆอร่อยกำลังดีใช่ไหมอันนี้
การันตีเลย
กินได้เลยนะครับ
การันตีความ
การันตีความอร่อยเลยนะครับ นี่ตัวนี้ต้องทอดให้พอดีนะครับ ตามสูตรของทางร้านเลยนี่นะ
หมูทอดอร่อยจ้าไม้ละ10 บาท
นี่ก็จะเหลืองเหลืองประมาณนี้นะครับนี่กำลังสวยเลยนี่นะ
พูดก่อน พูดแล้วเขาเลือกไว้
อันนี้เป็นแบบเนื้อล้วนนะครับ
ครับผมขอบคุณ ครับ หยิบเลย ครับ10 ไม้ รวมนะ รวมนะครับ รวมได้นะครับ มีสามชั้นเนื้อร้อนไม่เผ็ดเนื้อร้อนเผ็ด เอานี้ อันนี้จะเป็นเนื้อร้อนไม่เผ็ดครับ อันนี้เนื้อร้อนเผ็ดเอาไหม
ขายอะไรเหรอคะ
ครับเลือกได้เลยครับ
เลยครับ
ไม่ต้องการแข่งสี
ถูกครับ
ไม่มีเวลาจัดให้สวยเลย
นี่ไม่มีอร่อยจนไม่มีเวลาจัด นะลูกค้าเข้ามา เยอะตลอดเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบเผ็ด นี่นะ
หมูทอดอร่อยครับไม้ละ10 บาทเลย
นี่นะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆขอดูใกล้ๆก่อนนี่นะโอ้โหเนี่ยมายั่ว
ยั่วเลย
นะครับยั่วๆเลยนะ อันนี้ลงต่อใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวดูนู้นก่อนอันนู้นกำลังได้ยัง
สามชั้นเหรอสามชั้นไม่เอาสองไม้ สองไม้ไม่ได้ ไม่ได้หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ ร้านข้างในครับเดินไปของ
อันนี้เผ็ดไหม
นี่นะครับ
อร่อยจ้าไม้ละ10 บาทครับ หมูทอดอร่อยจ้าไม้ละ10 บาทเลย
นี่นะครับอันนี้หมดแล้วนะ ตอนนี้หมดทางร้านแล้วใช่ไหม
หมดทั้งร้านเลย
ไม่เหลือแล้ว <laughs> นี่นะอันนี้กล่องสุดท้ายนะของค่ำคืนนี้นะครับอันนี้ขายทุกวันไหมที่นี่
บางวันก็เข้าบางวันไม่เข้าครับหมูทันก็เข้า
มีเข้ามาหลักๆวันไหนบ้าง
หลักๆก็ วันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ย
เสาร์อาทิตย์นี่เข้ามาใช่ไหม
ครับ
นี่นะ
อันนี้สามอันนี้สอง
อันนี้หมดแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ <laughs> นี่นะไม่ถึง3 ชั่วโมงนะครับหมดแล้ว นะครับ
2 ชั่วโมงครึ่ง
1,000 ไม้ ประมาณเท่าไหร่นะ
2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงครึ่งหมดแล้ว 1,000 ไม้นะโอ้โห
หมดร้านเลย
จะกลับบ้านแล้ว <laughs> เนี่ยได้เวลากลับบ้านแล้วนะ2 ชั่วโมงครึ่งนะ
ครับ
ไม้อันนี้สองไม้
หยิบแล้วเช็ดมือได้เลยครับ
นี่พ่อค้าเตรียมจะกลับบ้านแล้ว <laughs> นี่นะครับ
แบบเป็นเนื้อไม่มีหรอก
หมดแล้วครับสองหม้อที่เหลือเป็นสามชั้นแล้วนะครับ นี่นะ นี่อันนี้พ่อค้าปิดแก๊สแล้ว
เตรียมตัวกลับบ้าน
เตรียมตัวกลับบ้านนะ หมดแล้วหมดเลยนะตอนนี้ อันนี้จะเป็น หม้อสุดท้ายแล้วสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ อย่าลืมของพี่10 ไม้นะ <laughs> เดี๋ยวอดกินไม่ใช่ต้องขอบอกก่อน นี่หมดแล้วนะครับ
หมูทอดได้ครับไม้ละ 10 บาท
นี่นะครับ โอ้โหนี่แบบน่าทานมากอันนี้ต้องถ่ายรูปไว้นะครับ มา
ไม่ต้องใส่แล้ว หมดนะครับ เอาอันนี้ได้ไหมครับ ได้ครับ ได้ครับ
นี่ปิด วันนี้ปิดการทอดแล้วนะครับการขายก็จะปิดตามไปด้วยเพราะเหลือเท่านี้แล้ว
เหลือตอนนี้แล้ว
อย่าลืมของพี่นะ
หมูทอดอร่อยจ้าไม้ละ10 บาทเลย
เข้ามาเลือกเลยนะจะหมดแล้วนะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ นี่มาไม่ทันต้องรอพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ข้าวเหนียวมีไหมครับข้าวเหนียวหมดนะครับ
ข้าวเหนียวหมดแล้วครับ ครับ
นี่นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวพ่อค้าเขาจะเก็บร้านแล้วนะครับเราก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ puklak channel ด้วยนะ เราก็จะมาหาของกินของอร่อยนะให้ทุกท่านได้ตามมาชมมาชิมกันเป็นประจำเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับพ่อค้าขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ
หมูทอดอร่อยจ้าไม้ละ10 บาทเลยหมดแล้วหมดเลยนะ